Present อะ Presentation อะ
โอ้ยเปรี้ยว
อะไรนะ
Presentation
จำไม่ได้
เออเออเออแบบนั้นแหละ mood and tone ประมาณนั้น
จูเคียว
Presentation
กูเรียนมากับเซนเซโจนะเว้ย
ซีจ <laughs> ใช่
เสียงแม่งเหมือนไปกดใครมา พร้อมแล้วบอกนะครับ
มันก็กดมาสักพักแล้วแหละจะพูดก็พูดเถอะ
เอ้า เนื่องจากว่าอันนี้เป็นเทปแรกของปีใหม่ป่ะนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องมีเพลงไหม
เราต้องมีเพลง
สวัสดีปีใหม่แล้ว
เนี่ยนะคุณนึกว่ามึงจะเปิดเพลงมึงร้องเองเหรอ
ลิขสิทธิ์
นี่คือการหลบเลี่ยงลิขสิทธิ์ขั้นสุดเลยด้วย
ผมนี่
ถ้าพูดถึงว่ามันคือปีใหม่เนี่ยมันก็เลยปีใหม่มาสักพักแล้วนะเว้ยคือที่ผ่านมาล่าสุดก็คือวันเด็กป่ะ
อืมถูก
เราก็ต้องเปิดเพลงวันเด็กแทนหรือเปล่าวะ
เพลงวันเด็กคือเพลงอะไร
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
แต่มันก็เลยวันเด็กมาแล้วเหมือนกัน
แล้วต่อไปจะเป็นวันอะไรนะ ตรุษจีนป่ะ งั้นเราก็ต้องมีเพลงของตรุษจีนด้วยใช่ไหม
อย่าพึ่ง
ตองเล็กๆไม่เลี้ยงหนังสือโตขึ้นมาต้องขัดรองเท้าแม่ของเราให้จำเอาไว้อย่าไว้ใจพวกศักดิ์ศรีเทา
มันใช่เพลงตรุษจีนแน่เลย
เอาไม่จีนตรงไหนอะโจอี้บอยอะ เข้าเรื่อง
เข้าเรื่องเถอะ
ก่อนที่กูจะมาทั้งอัลบั้มเข้าเรื่องก่อนคือช่วงนี้ทางสภากาชาดครับมี เหมือนมีแคมเปญร่วมกับ Pop Mart ชื่อแคมเปญรวมคนป๊อปมาทำดี ร่วมบริจาคโลหิตกับ
อืม
POPBLOODGIVER แคมเปญในวันที่ 15-19 มกราคม 2567 เนี่ย ก็คือในช่วงสัปดาห์นี้ที่เราอัดกันวันนี้เป็นวันที่ 15 เนาะเป็นวันแรกของแคมเปญนี้ เริ่มจากว่ากูเห็นผ่านรุ่นพี่ ว่าเขาไปบริจาคเลือด แล้วก็มันมีแคมเปญนี้พอดี
อืม
แน่นอนครับเราเป็นพวกที่ทำดีหวังผลอยู่แล้ว
มันก็เป็นการพูดที่ดูขัดแย้งที่ไปได้อย่างราบเรียบแบบแปลกๆ
ก็ช่วงเย็นก็เดินทางจากออฟฟิศไปที่สภากาชาดคือเราเข้าใจว่าแบบมันน่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งนะเพราะว่าแบบบริจาคเลือดแบบคนไม่รู้คนเยอะหรือเปล่าไงแต่แบบวันธรรมดาด้วยก็ไปดูรู้สึกว่าระบบเขาก็ค่อนข้างเร็วนะก็คืออันดับแรกเนี่ยเราเข้าไปถึงใช่ไหมเราก็ไปกรอกแบบฟอร์มก่อนเขาจะมีแบบฟอร์มให้กรอกก็เป็นพวกข้อมูลส่วนตัวแล้วก็แบบ เหมือนเป็นการเช็คประวัติว่าแบบ แบบคุณพร้อมหรือเปล่าร่างกายคุณพร้อมหรือเปล่าคุณนอนพักผ่อนพอไหมคุณดื่มแอลกอฮอล์มาหรือเปล่า
อืม
เป็นโรคหรือว่ามีความเสี่ยงไหมคือแบบให้ make sure ว่าแบบเลือดของเราที่บริจาคไปเนี่ยจะปลอดภัยกรอกเสร็จก็ไปวัดความดัน จากนั้นเนี่ยก็เอาผลทั้งหมดอะไปส่งให้กับจุดลงทะเบียน
นี่ครั้งแรกหรือเปล่าหรือว่า
เป็นครั้งที่3เว้ย
อ่า
คือครั้งแรกน่าจะเป็นช่วงตอนมัธยมมั้งจำไม่ได้แล้วว่าครั้งแรกเมื่อไหร่แต่ว่าครั้งที่2เนี่ยจำได้ว่าเป็นช่วงตอนปี1 เออช่วงก่อนโควิด
อ๋อ
ก็คือห่างจากที่ไปบริจาคครั้งล่าสุดครั้งที่สามเนี่ย อ่ะก็ประมาณห้าหกปีเขาก็จะมีบัตรแข็งมาให้สำหรับคนที่ยังไม่มีบัตรนะเสร็จแล้วเราก็ไปกดบัตรคิวแล้วก็
5 ปี
รอเหมือนเป็นแบบรอตรวจ ก็เข้าไปถึงปุ๊บ หน้าเคาน์เตอร์ยื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่เขาก็จะเจาะเลือดเราไปแล้วก็ส่งเราไปที่มันคล้ายๆกับห้องตรวจอะเหมือนแบบซักประวัติละเอียดอะไรอย่างเงี้ยถามคำถามทั่วไปว่าแบบดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่าเคยมีโรคประจำตัวไหมเคยได้รับการผ่าตัดหรือเปล่าในช่วงนี้อะไรแบบนี้พอเช็คประวัติเสร็จก็
ผ่าตัดไส้ติ่ง
อันนั้นเรื่องมันนานมาแล้วด้วย ซักประวัติละเอียดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ รอเรียกไปเจาะเลือด
อืม
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำว่าแบบให้เราแบบดื่มน้ำไปก่อนประมาณ2 ถึง 3แก้วมันก็มีจุดบริการน้ำดื่มอยู่
อืม
แต่ปุ๊บก็ขึ้นไปรอกดคิวรอ
อืม
รออยู่ประมาณ30คิว 30คิวเขาก็แบบรันไปเรื่อยๆอะแต่แบบเราก็ไม่ได้รู้สึกว่านานคือแบบถ่ายโทรศัพท์แป๊บเดียวก็แบบเอ้ยใกล้ถึงคิวเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คุณไปตรงจุฬาใช่ไหมะ
ใช่ใช่ใช่พอถึงคิวเราใช่ป่ะเข้าไปที่ห้องรอเนี่ยเขาก็จะมีแบ่ง ว่าแบบ คนที่จะเจาะแขนขวากับเจาะแขนซ้ายเราถนัดขวาใช่ไหมเราก็เจาะแขนซ้าย หรือบางคนถ้าแบบอยากไปเร็วๆหน่อยอย่างเงี้ยก็เจาะแขนขวาได้ ทีนี้ก็รอไปสักพักหนึ่งเตียงว่างเขาก็จะเรียกเราเข้าไป
อืม อืม
เออ ก็ขึ้นไป นอนบน station เขาอะ
อืม
เออมันคล้ายๆกับเออมันก็คล้ายๆเก้าอี้นวดนะ
เก้าอี้นวดที่เอนแล้วแล้วก็ไม่มีระบบนวดอะไรใดๆทั้งสิ้น
เออเอ้ยแต่มันก็นอนสบายดีนะเว้ย เออแล้วเขาก็จะเจาะเลือดเราให้เราแบบ บีบบีบไอตัวอะไรสักอย่างเนี่ย
อ่าลูกบอลนะ
เออ เอาคิดภาพอย่างนั้นก็ได้ได้
เพราะว่ามันน่าจะช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นเปล่าวะนักเทคนิคการแพทย์ เปล่า
อืมก็เทคนิคลี่มันก็ใช่อ่ะนะ
จำไม่ได้ว่ามันนานแค่ไหนเนาะ เออก็เลยเลือกที่จะเปิดวันพีซดูในโทรศัพท์เพราะว่าวันพีซเข้า Netflix
อืม
เออแบบไอซีซั่นใหม่อะมีเข้า Netflix เนี่ยก็เลยแบบกะว่าจะนอนดู
อืม
คือ intro จบอะ ยังแบบเพิ่งเริ่มเรื่องมันนิดเดียวเองอ้าวเสร็จแล้ว เออคือแบบมันแป๊บเดียวจริงๆเว้ย ไปที่ห้องนั่งพักเขาก็จะมีขนมมี นมถั่วเหลืองอะไรเงี้ยบริการ แล้วก็แบบวัดความดันหลังกลับคือ process ทั้งหมดอะมันค่อนข้างเร็วนะสำหรับเราอะ เออทุกอย่างมันแบบดูค่อนข้างเป็นระบบ มากๆเออ
แล้วสิ่งที่วางผลไว้ได้มาเป็นอะไร
ก็ได้มาเป็นเจ้าตุ๊กตุ่นตัวหนึ่งสีฟ้าๆหลักๆเลยก็อยากให้แบบเชิญชวนทุกคนนะครับบริจาคเลือดกันมันเหมือนเป็นการให้ที่แบบเราก็แทบจะแบบไม่ได้เสียอะไรเลยปริมาณมันก็อาจจะไม่ได้เยอะมากอ่ะเออแต่มันก็ยังสามารถแบบช่วยเหลือผู้คนได้ก็เป็นแคมเปญที่ดีแล้วก็อยากให้ทุกคนมาแบบร่วมบริจาคโลหิตกันเยอะๆนะครับ
อืม